ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสําหรับนักเรียนชั้นป .6 นะคะวันนี้คุณครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่2.9นะคะในหน้าที่80จนถึงหน้าที่82นะคะอ่ะในแบบฝึกหัดที่2.9คุณครูให้กันบ้านนักเรียนคือข้อที่2ข้อที่4และข้อที่6นะคะเรามาดูข้อที่2ในหน้าที่80กันก่อนเลยนะเขาบอกว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งอ่ะโทษทีข้อที่2เขาบอกว่า ในแต่ละเดือนพ่อแบ่งเงินเป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน37,500บาทซึ่งคิดเป็นเศษ3ส่วน5ของเงินเดือนที่ได้รับนะคะพ่อได้รับเงินเดือนเดือนละเท่าไรโจทย์ถามแบบนี้นะก่อนอื่นวิธีการคิดเราแบ่งก่อนพ่อได้รับเงินเดือนทั้งหมดกี่ส่วนคะ5ส่วนซึ่งแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายแค่กี่ส่วนคะสส่วนนะคะก็เลยเขียนเป็นเศษ3ส่วน5ของเงินเดือนนะคะของเงินเดือนที่ได้รับอ่ะเรามาไล่สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อน ในแต่ละเดือนพ่อแบ่งเงินแพ้พ่อแบ่งเงินเป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน37,500บาทซึ่งคิดเป็นเศษ3ส่วน5ของเงินเดือนที่ได้รับนะคะของเงินเดือนที่ได้รับแสดงว่าค่าใช้เงินที่เป็นค่าใช้จ่ายมันมีทั้งหมดกี่ส่วนคะ3ส่วนคิดเป็นเท่าไหร่37,500บาทหนึ่งส่วนก็เลยคิดเป็น37,500หารหาด้วยอะไรหารด้วย3 แสดงว่า1ส่วนในช่องนี้มันคือ12,500บาทพอหานออกมาแล้วนะคะซึ่งพ่อมีเงินทั้งหมดกี่ส่วนพ่อมีเงินทั้งหมด5ส่วนดังนั้นจึงสรุปได้ว่าอะไรพ่อได้รับเงินเดือนเดือน,อนละเท่าไหร่อ่ะดังนั้นเงินเดือนทั้งหมดของพ่อมีทั้งหมด5ส่วนก็เลยคิดเป็น5คูณด้วย1,2500นะคะก็จะได้เป็น62,500บาท อ่าหกหมื 62, บาทคือเงินเดือนที่พ่อได้รับนะคะในแต่ละเดือนนะในข้อที่2ต่อไปเรามาดูข้อที่4ในหน้าที่81ข้อที่4ี่เขาบอกเขาบอกว่าป้านวลขายน้ําดื่มเสร็เส่วนขายน้ําดื่มไปแล้วเสร็เส่วนสิของน้ําดื่มที่มีอยู่แล้วยังเหลือน้ําดื่มอีก105ขวดป้านวลขายน้ําดื่มไปแล้วกี่ขวดอ่ะ อันอื่นน้าดื่มทั้งหมดมีกี่ส่วนเออสิส่วนขายไปแล้วกี่ส่วนคะเจ็ดส่วนแสดงว่าเหลือกี่ส่วน3ส่วนอ่าเราไล่สิ่งที่โจ้กาหนดให้ก่อนเลยป้านวลขายน้ําดื่มไปแล้วเสร็จเจ็ดส่วนสิของน้ําดื่มที่มีอยู่นะคะเหลือน้ําดื่มอีกเท่าไหร่หนึ่งห้าไอ้หนึ่งร้อยห้ามันคือเหลือน้ําดื่มกี่ส่วนเออเสษสามส่วนสิบส่วนนะคะเศษ3สามส่วนสิบของน้ําดื่มที่มีอยู่แสดงว่าน้าน้าที่เหลืออยู่คือกี่ส่วน เออคือ3ส่วนเพราะว่ามันขายไปแล้ว7ส่วนมันก็เลยเหลือ3ส่วนซึ่งไอ้สส่วนนี้มันคิดเป็น105ขวดแสดงว่า1ส่วนคิดเป็น105ส่วน3นะคะก็คือ35ขวดโจทย์ต้องการทราบว่าดังนั้นป้านวลขายน้ำดื่มไปแล้วเท่าไหร่เมื่อกี้บอกแล้วขายน้ำดื่มไปแล้ว7ส่วน7ส่วนก็คือเอาคิดเป็นเอา35เพราะ1ส่วนมันคิดเป็น35ขวดถูกไหมหนึ่งช่องตัวเนี้ย เมื่อกี้บอกมีทั้งหมด10ช่อง10ส่วนทีนี้ขายไปแล้ว7ส่วนก็เอา35คูณ7ได้245ขวดนะคะขายไปแล้ว245ขวดในข้อที่4นะคะต่อไปเรามาดูข้อที่6ข้อที่6ในหน้า82ที่คุณครูให้นักเรียนํานะคะเรามาดูข้อที่6แพมีที่ดินแปลง1แบ่งเป็นแบ่งที่ดินไว้เลี้ยงสัตว์เสร็จ9้าส่วน20ของที่ดินที่มีอยู่ยังเหลือที่ดินอีก 550ตารางวาใช้สำหรับปลูกพืชผักสวนครัวพื้นที่ที่ปลูกพืชผักสวนครัวมากกว่าพื้นที่เลี้ยงสัตว์เท่าไหร่ก่อนอื่นเรารู้อย่างว่าพื้นที่ปลูกพืชผักก็คือเท่าไหร่550หละเรารู้แล้วก่อนอื่นเราแบ่งก่อนถ้าเราทำตารางแบ่งเป็นสองสองสองส่วนตัวนี้ที่ดินเลี้ยงสัตว์กับที่ดินปลูกผักที่ดินเลี้ยงสัตว์จาก20ส่วน ที่ดินมีทั้งหมด20ส่วนเลี้ยงสัตว์ไปแล้วกี่ส่วน9ส่วนปลูกผักไปแล้วแสดงว่าเหลือที่ปลูกผักก็คือกี่ส่วนคะ11ส่วนอ่าเราไล่สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อนเลยแพ้มีที่ดินแบ่งเป็นเลี้ยงสัตว์เสร็จ9ส่วน20ของที่ดินที่มีอยู่ยังเหลือที่ดิน550ตารางวาใช้สําหรับปลูกพืชผักสวนครัวแสดงว่าที่ดินที่ปลูกพืชผักสวนครัวเหลือกี่ส่วนคะ เออมัน,มนเลี้ยงสัตว์ไปแล้ว9ส่วนแสดงว่าเหลือ11ส่วนเพราะมันมี20ถูกไหมเออคิดเป็น550ตารางวาไอ้สิส่วนเนี่ยคิดเป็น550ตารางวานะคะแสดงว่า1ส่วนคิดเป็น550หารด้วย11เท่ากับ50ตารางวาทีนี้เรามาดูก่อนว่าอ่ะจะได้ว่าที่ดินเลี้ยงสัตว์เมื่อกี้ที่เรียเลี้ยงสัตว์กี่ส่วน9ส่วนคิดเป็นเอา9ไปคูณกับ50 ได้450เห็นไหมเลี้ยงสัตว์ได้ละว,ว่า450โจทย์ต้องการทราบว่าดังนั้นที่พื้นที่ที่ปลูกพืชผักส่วนขวมมากกว่าพื้นที่ที่เลี้ยงสัตว์อยู่เท่าไหร่เราก็เอา550ลบกับ450ก็จะได้เท่ากับ100ตารางวาในข้อที่6ตอบ100ตารางวานะคะโอเคในแบบฝึกหัดที่2.9เฉลยเรียบร้อยแล้วนะต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดที่ 2.10นะคะในหน้าที่86และ87คุณครูให้ทำข้อที่4กับข้อที่ 5. อ่ะนักเรียนดูแบบฝึกหัดที่2.10ในหน้าที่86ข้อที่4อ่เรามาดูข้อที่4พร้อมกันเอิงได้รับเงินโบนัสมาจำนวนหนึ่งแบ่งให้พ่อเสร็จ2ส่วน7ของเงินโบนัสที่ได้รับและแบ่งให้แม่เสร็จ1ส่วน3ของเงินโบนัสที่ได้รับ เอิงยังเหลือเงินอีก5,600บาทเอิงได้รับเงินโบนัสเท่าใดก่อนอื่นเราต้องเอาเงินโบนัสที่ให้เอิงให้พ่อกับให้แม่มาทำาไมกันมารวมกันอ่ะเราใช้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อนอ่าเอิงให้แม่อ่ะให้พ่อไปเศษสองส่วนเจ็ดของเงินโบนัสที่ได้รับให้แม่ไปเศษหนึ่งส่วนสามของเงินเดือนของเงินโบนัสที่ได้รับ ก็จะได้ว่าเงินที่เอิงให้พ่อกับให้แม่รวมกันเป็นเท่าไหร่เราก็เอาเศษสองส่วนเจ็ดบวกกับเศษหนึ่งส่วนสามนะคะก็จะได้เป็นอ่าพันตัวส่วนให้เท่ากันนะคะก็จะได้เป็นเท่าไหร่อ่ะส่วนก็จะเป็น21เอละเอาเศษ2ส่วน7คูณ 3, ทั้งเศษและส่วนเอาเศษ1ส่วน3คูณ7ทั้งเศษและส่วนใครไม่ทันอยู่สต็อปแล้วลอกดูนะอ่ะก็จะเท่ากับ เศษ6ส่วน21บวกด้วยเศษ7ส่วน21เท่ากับเศษ13ส่วน21เไอ้เศษ13ส่วน27ก็คือส่วน21ก็คืออะไรเงินที่เอ voilà> ิงให้พ่อกับแม่กี่ส่วนคะส3ส่วนเงินเอิงจริงมันมีทั้งหมดกี่ส่วน21ส่วนแสดงว่าเอิงเหลือเงินกี่ส่วนคะเออเราก็เอา21ส่วนลบกับ13ส่วนก็เหลือแส่วนไอ้8ส่วนก็คือเงินที่เอิงเหลือ ถูกไหมก็คือเงินที่เอิงเหลือนะคะเงินที่เอิงเหลือก็คือ8ส่วนคิดเป็น5,600บาทแสดงว่าเงิน1ส่วนคิดเป็น5 6 0 0ันหารด้วย8เท่ากับ700เมื่อกี้ดังนั้นโจทย์ท้องการทราบว,ว่าเอิงได้รับเงินโบนัสเท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่เอิงได้รับโบนัสมีทั้งหมดกี่ส่วนคะย1สิเอส่วนเมื่อกี้เราหามาแล้วว่าย1สิอส่วนเราก็เอาย1ิบเอไปคูณกับ เจ็ 700. เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น1 4 7 0 0บาทนะคะเอินได้รับโบนัส1 4 7 0 0บาทในข้อที่4นะคะต่อไปในข้อที่5เขาบอกว่าตั้มต้องการซื้อจักรยานซึ่งตั้มมีเงินออมอยู่เศษ4ส่วน9ของราคาจักรยานเพราะให้อีกเศษ5ส่วน12ของราคาจักรยานยังขาดเงินอีก375บาท จึงจะซื้อจักรยานคันนี้ได้พอดีจักรยานคันนี้ราคากี่บาทนะคะเราไล่สิ่งที่โจ้ากาหนดให้ก่อนเลยตามต้องการซื้อจักรยานโดยตัามมีเงินออมอยู่เศษสี่ส่วนเก้าของราคาจักรยานพ่อให้อีกเศษห้าส่วนสิบสองของราคาจักรยานก็จะได้ว่าเอาเงินออมของตามกับของพ่อมารวมกันนะคะเอารวมกันได้เป็นเศษสี่ส่วนเก้าบวกเศษสิบเศษห้าส่วนสิบสองทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ ก็จะได้เป็นเศษ4ส่วน9คูณ4ทั้งเศษและส่วนบวกด้วยเศษ5ส่วน12คูณ3ทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็นเศษ16ส่วน36บวกด้วยเศษ15ส่วน36เท่ากับเศษ31ส่วน36ของราคาจักรยานนะคะแสดงว่าตั้มขาดเงินอีกเท่าไหร่ตั้มมีเงินแล้วกี่ส่วน31ส่วนแต่ว่าราคาจักรยานมันมี36ส่วนแล้วก็36ลบ31 ได้5ส่วนคิดเป็น375บาทนะคะอ่าหส่วนก็เลยเอา3 7 5หาร5เท่ากับ75ราคาจักรยานมีทั้งหมด36ส่วนดังนั้นราคาจักรยานก็คือเอา36คูณกับ75ราคาจักรยานก็คือ2,700บาทนะคะราคาจักรยานก็คือ2,700บาทใครไม่ทนันนะคะอยู่สต๊อปแล้วดูนะคะใครผิดแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะคุณครูก็ขอจบการอธิบายแบบฝึกหัดที่2.9แล้วก็2.10เพียงเท่านี้นะคะใครผิดแก้ไขลงในนี้ด้วยปากกาแดงแล้วแก้ไขลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะค่ะ,ค,ะคุณครูก็สวัสดีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ